คดีจัดซื้อรถและเรือดับเพลิงของกทมมูลค่ากว่า 6,000 ล้านบาทที่มีการจัดซื้อนานกว่า 7 ปีและมีการไต่สวนมูลความผิดในเรื่องของการทุจริตนั้นนะครับล่าสุดมีการนัดพิจารณาคดีครั้งแรกเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาในขณะเดียวกันรถดับเพลิงบางส่วนกว่า 100 คันได้ถูกนำมาจอดเก็บไว้ในศูนย์ซ่อมรถใหญ่ย่านอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี จุดที่ใช้จอดรถดับเพลิงกว่า 100 คันถูกล้อมด้วยกำแพงสูงในพื้นที่ส่วนบุคคลแต่ยังพบร่องรอยระดับน้ำท่วมที่สูงกว่าครึ่งล้อไว้ให้เห็นยิ่งเป็นการซ้ำเติมการสึกหรอให้มากขึ้นไปอีก
คือรัฐตอนนี้รัฐเสียหาย
คดีนี้ผู้ที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเป็นคนแรกคือนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร
ว่ารัฐ ไปเอาหน่วยงาน เอากทม
สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ที่เอาของ
ในช่วงที่ยังเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์
ไปรวมภาษี
โดยระบุว่าพบความผิดปกติตั้งแต่นายสมัครสุนทรเวชสมัยที่ยังเป็นผู้ว่ากทมได้ลงนามอนุมัติโครงการก่อนพ้นตำแหน่งเพียง
ไม่ว่าบอกว่า
3 วัน
อ๋อมันออกมาใช้ไม่ได้
ต่อมาเมื่อนายอภิรักษ์โกษโยธินเข้ารับตำแหน่งผู้ว่ากทมได้ตัดสินใจเปิด LC เพื่อเดินหน้าการซื้อขายรถและเรือดับเพลิงดังกล่าว
เรื่องเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเข้าขึ้นสู่การพิจารณาของศาลฎีกาแผนกอาญาผู้ดำรงทางการเมืองได้แล้วนะครับปรากฏว่าเรื่องปปช.มีความเห็นสั่งฟ้องอัยการกลับไป นะครับ เรื่องไปอยู่แช่อยู่ที่อัยการ2 ปีนะครับจนสุดท้ายเนี่ยปปช.เนี่ยก็ได้นำเรื่องนี้มาฟ้องเองแล้วตรงนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์นะครับเป็นคดีแรกเนี่ยที่ปปช.ฟ้องตรงต่อศาลฎีกาแผนกอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเองนะครับคือถ้าคตส.ฟ้องเนี่ยฟ้องตรงเนี่ยมีแต่ปปช.เนี่ยยังไม่เคยฟ้องตรงนะนี่เป็นคดีแรกนะที่ปปช.ตั้งทนายแล้วฟ้องเอง
ทั้งนี้ผลการชี้มูลความผิดจากปปช.พบว่ามีผู้ถูกกล่าวหา 7 รายประกอบด้วย 1. นายอภิรักษ์โกษโยธินอดีตผู้ว่ากทม 2. นายสมัครสุนทรเวชอดีตผู้ว่ากทมขณะนี้ถึงแก่กรรมไปแล้ว 3. นายโภคินพลกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย 4. นายประชามารินนท์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย 5. นายวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ 6. พลตำรวจตรีอธิรักษ์ตันชูเกียรติอดีตผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกทมและ 7. บริษัทสไตเออร์จากออสเตรีย นอกจากนี้ข่าวบูรณาโกงรถดับเพลิง 6,800 ล้าน โดยกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ Daily News เจ้าของรางวัลชมเชยจากการประกวดข่าวรางวัลอิสราอมันตกุล ประจำปี 2549 ได้ระบุถึงความน่าสนใจ หรือเสน่ห์ของข่าวชิ้นนี้อยู่ที่ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ร่วมกันดำเนินการโดยปราศจากความขัดแย้ง
ฉะนั้นในกรณีเนี่ย ผมทำโดยเปิดเอกสารทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นนำสืบโดยเอกสารเหมือนนำสืบในศาล แต่เพียงแต่ว่ามานำสืบในหน้าหนังสือพิมพ์เท่านั้นเอง นะครับเปิดพิสูจน์พฤติกรรมเขาก่อน จนคนในสังคมตัดสินแล้วว่าพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เราถึงจะโยนภาระนั้นไปให้องค์กรที่เกี่ยวข้องเช่นปปช.หรือคตส.หรืออะไรก็แล้วแต่ ตรวจสอบต่อว่าใครเป็นคนผิด
สุดท้ายเชื่อว่าอีกไม่นานเราจะได้ตัวผู้รับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้อย่างแน่นอน ปกรณ์ รัตนทรัพย์สิริ Voice TV รายงาน